มารวมกันตรงนี้เลยรวมกันตรงนี้เลย ตรงนี้มันอุ่นจ้า ขอถ่ายหน่อยนะคะลูกให้แม่ถ่ายรูปหนูหน่อยนะ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะลูกโอ้ยรวมกัน เขาจะอุ่นตรงนี้เพราะว่าเปิดฮีเตอร์ตรงนี้ที่แบบ ที่ไม่ได้เปิดทั้งบ้านนะเปิดเป็นจุดเพราะว่าเราพักตรงนั้น แล้วทีนี้ตรงนี้ที่ว่าหน้าใหญ่ๆนั่นนะ ก็ อุ่นดี ไหน แผ่นใหญ่ๆฉายลงมาเหมือนแผงโซลาร์เซลล์ มันก็ดีตัวล่ะเห็นไหม เอาอย่าหยอกกันสิ หยอกกันเสียงดังทำไมล่ะ เอา ไม่หยอก หยอกกันเกินไปแล้วนั่นน่ะโดดกระโดดด้องๆเลยเนี่ยเห็นไหมคนอื่นเขาตื่นเลย จ้าเอแมวแคะอาจารย์เอ เตียวเบิร์ดเตียวเบิร์ดเตียวเบิร์ดเอ้ย เตียวเบิร์ดหันหน้ามานี่เตียวเบิร์ด ว้ายท้องแม่ทำไมร้องโครกโครกแต่เช้าจังเลย แม่หิวข้าวเปล่า เมียวมามาโอ้เมียวมามา เขาหนาวกันนะ เขาหนาวกันได้ นี่จะเป็นอย่างนี้นี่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  นี่ไง นี่ไงนี่ไง ไหน เป็นอย่างนี้ นี่ห้องมุมนี้มุมหนังสือแม่ มุมหนังสือแม่ลูกๆเขาก็จะมานอนตรงนี้ หนาวพี่น้องข้างนอกนะ หนาวแข็ง กระจกนี่บ่อันนั้นเต็มไปเบิดเลยพี่น้องไอ้อิหยังก็ละ อะไรนะ ไอ้น้ำแข็งน้ำแข็งเกาะ โอ้ยหนาวค่ะ เมื่อวานนี้หิมะมันตกไงตกเบาๆ ตกไปปล่อยแล้วทีนี้ก็ หิมะเกาะเต็มไปหมดเลย โอ้ยอุ่นไหมลูก วาวา นั่นไงวาวาตัวแคะน่ะแมวน้อยตัวแคะเรียกวาวาเขาชื่อวาวา เพราะว่าเวลาเขาวิ่งมาหาเราเขาจะร้องว้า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 หิวนมน่ะว้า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  ไอ้จกพุงเด็กได้ไหมขอจกพุงเด็กได้ไหมครับผม จกพุงมันจกพุงมันเหนียวจกพุงจกพุงจกดักจกดักจกดักจกพุงมันเนี่ย แม่นยังล่ะเข้าเมาอยู่นั่น แม่นยังล่ะหนาเข้าเมาอยู่นั่นหนาโตๆนั่นตาโตๆน่ะเข้าเมาอยู่เอ้ยหน้าแก้มใหญ่แก้มเป็นซาลาเปาเลยตัวนั้นน่ะ ดูสินี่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  ฮัลโหล ฮัลโหล พูดนะเว้ย ปานวันมันหมีพี่น้องเหมือนหมีเลยเข่าเมาอยู่เอ้ยพูดนะ อ้วนมากนึกว่ามัน100 กิโลอยู่บ่หำมึง <laughs> บักละ บักหำว่ามัน100 กิโลติพูดนะ อ้วนมากเลยแล้วตัวนี้นะเขาชอบนอนกับเราปวดแขนเบิดเมื่อคืน นอนกับคนพี่น้องนอนกับฉันนี่นอนทับแขนขวาฉันนี่ แล้วก็ห่มผ้าเข้าไปข้างในด้วยกันนะ นอนด้วยกันเข้าไปข้างใน นอนเข้าไปเข้ากันด้วยกันข้างในว่าแม่หนูนอนด้วยทุกวันเขาจะไปนอนกับเราทุกวัน เอาจุบกันด้วยเอาจุบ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 เออจุบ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  อ้าวมันยังมันแตกยาวๆมากไปนี่ แม่ครับในตัวนั้นน่ะ หอมกันจุบกันด้วยไอ้จุบจุบกันด้วย เอเล่เลยมันเป็นก้อนเอเล่เลย เอา ลูกเธอนั่นน่ะลูกสาวเธอนั่นน่ะ เธอจะไปสวบหน้าเขาไม่ได้นะ โดเรมอนครับ แก้มยุ้ยโดเรมอนนะเนี่ยกิลเบิร์ตนะ เปิดคลิปเพื่อนเพื่อนไว้ด้วย รู้สึกว่าจะเป็นของคุณนิดหรือของคุณสาก็ไม่รู้นะ สาเยอรมัน <laughs> ของคุณนิดเอ๋คุณแม่ใช้ข่าวนะ แกจะมาทุกวันนะดี FC ที่ดีเราก็ไปหาเขาทุกวันแล้วเราก็ชมโฆษณาให้เขาทุกวันนะ ไม่ใช่ว่าแค่ดูจบคลิปนะ เราต้องดูโฆษณาให้เขาด้วยเขาก็ต้องดูให้เราด้วยนะ คิดว่าเราเชื่อใจเขาเขาก็ต้องดูให้เราเหมือนกัน ฉันน่ะเปิดให้สุดเลยนะคนที่มากับฉันประจำนั่นนะ ขนาดบางครั้งเราไม่ได้ไปหาเขานะเขาก็มาย้ำย้ำย้ำให้เราเขาก็มีน้ำใจเนาะบางครั้งเขาก็รู้ว่าเรายุ่ง แต่เพราะว่าที่เราเห็นเราลงคลิปบ่อยๆคือว่า เราเป็นคนชอบลงคลิปแล้วก็มันเป็นแบบ ประมาณว่าถ้าเราว่างนี่เราจะรีบอัดคลิปไว้แล้วเราก็จะปล่อยแล้วเราก็ไปทำงานอย่างอื่นทีนี้หมายความว่า ทำงานในบ้านนั่นแหละแต่ว่า เราแบบเราจะทนไม่ได้ที่ทั้งวันลงคลิปเดียวอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> มันเป็นการคลายเครียดของเราด้วย เราก็ลงไป แบบ หวานเลยนะ่ะ แบบบางคนเขาก็คนทั้งโลกฉันเชื่ออย่างนี้นะ <laughs> บางทีเขาก็เข้ามาใช่ไหมผ่านเข้ามาอย่างเงี้ย เราก็ได้อยู่นะพี่น้องมันเป็นเงินเล็กๆน้อยๆแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่ภูมิใจมากกว่านะ เป็นสิ่งที่ภูมิใจว่า โอ้ เห็นไหมได้ค่าขนมหมาแมวอยู่ เห็นไหมเดือนที่แล้วนี่ก็ได้อยู่100กว่าดอลลาร์อยู่พี่น้องพอได้ขนมค่าหมาแมวอยู่เด้ไม่ใช่ธรรมดาเด้อ150กว่าน่ะ153ดอลลาร์น่ะ เดือนที่แล้วนะพี่น้อง ปีนี้ได้3รอบแล้ว แต่ไม่เคยถึง200หรอก <laughs> ไม่เคยถึง200ดอลลาร์ต่อครั้งนะก็ประมาณ100นิดๆแล้วก็100แต่ครั้งนี้ก็ได้เยอะอยู่152 153เนาะ ก็ขอบคุณ FC เด้อที่ช่วยเหลือที่ช่วยกันไม่ใช่ว่าช่วยเหลือก็คือว่าช่วยดูสนับสนุนกันเพราะว่าเราเองก็ช่วยคนอื่นเหมือนกันเราไปดูใครเราก็ดูให้ คนที่ว่าเขามาดูประจำไอ้คนที่เขามาดูแบบเต็มร้อยนะ ไม่ใช่ว่าถ้าใครไม่บอกเราเราก็จะไม่ได้ดูให้เต็มร้อยนะ ต้องแจ้งเราว่า สนับสนุนเต็มที่นะหรืออะไรอย่างนี้เป็นซิกบอกกันน่ะแต่ถ้าใครมาดูแบบนี่เราก็ไปตามน้ำเพราะว่า <laughs> ฉันก็ ไปตามน้ำ นั่นแหละ เราก็จะดูแบบมารยาทสังคมนะเนาะเขามาเราก็ไปแต่ว่าคนไหนที่จริงใจหรือว่า ส่งซิกให้เราหน่อยอย่างเงี้ยเราเต็มร้อยดีดนิ้วเลยเต็มร้อย เต็มร้อยให้ไปเลยค่ะ